ผมได้ยินเสียง ของลุงภารโรง พูดออกมาว่า
ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย ผมหายใจไม่ออก
จากบริเวณหน้าโรงเรียน ไปยังบ้านพักครู อยู่ไม่ไกลกันมาก ทำให้ผม ได้ยินเสียงของแกชัดเจน จู่ๆหมาที่อยู่ในบริเวณนั้น ส่งเสียงหอนขึ้นมา จนผม เริ่มรู้สึกว่า ขาของผม เริ่มสั่น เพราะความกลัว